ถ้ามีนักมวยหนึ่งคนที่หมัดหนักราวกับคิงคองตบ ในโลกของมวยเฮฟวีเวทนะครับ มีชายคนหนึ่งที่ถูกเรียกว่าคิงคอง ไม่ใช่เพราะว่าเขาตัวใหญ่ แต่เพราะว่าพลังหมัดของเขามันโหดมากๆ จนคู่มวยระดับโลกยังต้องถอยหนี นี่คือเรื่องราวของ Luis Ortiz ตำนานหมัดซ้ายจากประเทศคิวบา นักมวยที่หลายโปรโมเตอร์นะครับ เรียกกันว่า the most avoided นักมวยที่ไม่มีใครอยากเจอ เด็กคิวบาที่ยากจน ชีวิตที่เริ่มจากศูนย์ ลุยส์ ออร์ติซ เกิดในคิวบาครับ ดินแดนแห่งนักมวยสมัครเล่นระดับโลก แต่ชีวิตของเขาเนี่ยตรงกันข้ามกับคำว่าง่ายเลย เพราะว่าเขาเนี่ยโตมาในครอบครัวที่ยากจนครับ บางวันแทบไม่รู้จะกินอะไร รองเท้าขาดขาด ถุงมือไม่มี แต่ความฝันของเขาเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นครับ ในโรงยิมเล็กๆที่ร้อนอบอ้าว เด็กคนนี้เริ่มปล่อยหมัดซ้ายใส่กระสอบทราย เสียงดังปึกปักปึกปักดังสะท้อนไปทั่ว จนโค้ชต้องหันมามองแล้วพูดว่า เด็กนี่หมัดแม่งหนักชิบหาย ระบบคิวบาเก่งแค่ไหนก็ถูกขัง ในคิวบานะครับ ต่อให้คุณมีพรสวรรค์ระดับโลก คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นนักมวยอาชีพครับ ไม่มีสิทธิ์หาเงิน ไม่มีสิทธิ์ดูแลครอบครัว ออร์ติสนะครับ ชนะไฟท์สมัครเล่นมากมายเกินกว่าจะนับได้ ขึ้นแท่นเป็นนักมวยเฮฟวีเวทที่ควรจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ทุกอย่างต้องหยุดลงในประเทศเกาะเล็กๆแห่งนี้ครับ แต่เขาไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และแล้วเขาก็ตัดสินใจทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต นั่นก็คือเขาหนีออกจากคิวบา เพื่อหาชีวิตใหม่ๆและโอกาสที่ดีกว่าสำหรับครอบครัว คิงคองบนแผ่นดินอเมริกาจุดเริ่มตำนาน เขามาถึงอเมริกาด้วยสองมือเปล่า ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีค่ายมวย มีแค่หมัดซ้ายกับหัวใจที่ไม่เคยกลัวใคร และไม่นานครับ ทุกคนก็เริ่มหวั่นไหวกับชื่อใหม่ของเขา ลุยคิงคองออติส เพราะเวลาขึ้นเวที หมัดของเขาดังเหมือนสัตว์ร้ายกระแทกกรงโลหะ ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ต่อยเพื่อโชว์ เขาต่อยเพื่อความอยู่รอด ไต่ขึ้นอันดับโลก แต่กลับไม่มีใครอยากเจอ ออติสนะครับเริ่มน็อกคู่ต่อสู้ทีละคน ทีละคน และทีละคน ล้มแบบไม่ถึงห้ายกหลายราย เขาเป็นไซส์ที่อันตรายเกินไปสำหรับนักชกสไตล์คิวบาอันแน่นเป๊ะ หมัดคม บูดุดัน และแรงระเบิดของหมัดอันทรงคุณภาพ แต่ปัญหาคือเขาเนี่ยไม่ได้ดัง ไม่ได้มีฐานแฟนคลับใหญ่ๆ ค่าตัวก็ไม่ได้ดึงดูดพอสำหรับความเสี่ยงจะโดนหมัดซ้ายสั่งตายของออติส ผลคือออติสถูกเรียกว่า the most avoided นักมวยที่เลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง ดิออนเท ไวเดอร์ ปะทะ ลุย ออติส ไฟท์ที่ทำให้โลกช็อก และแล้วก็มีหนึ่งคนที่ยอมรับความท้าทายนี้ นั่นก็คือ ดิออนเท ไวเดอร์ ราชาน็อกเอาท์ณขณะนั้น เจ้าของหมัดขวาที่แรงที่สุดในยุค ทุกคนคิดว่าออติสจะโดนล้มลงง่ายๆ แต่คืนวันนั้นคนดูทั้งโลกต้องหุบปาก ออติสเดินกดไวเดอร์ด้วยหมัดซ้ายเข้าเต็มหน้า ร่างของไวเดอร์สั่นเหมือนต้นไม้โดนลมพายุ ยกเจ็ดแฟนมวยทั้งเวทีลุกขึ้นยืน คิดว่าแชมป์โลกจะถูกโค่น คืนนั้นคิงคองทำให้ราชาน็อกเอาท์เกือบกลายเป็นอดีตแชมป์โลก แต่ไวเดอร์รอดกลับมาได้ และพลิกน็อกในช่วงท้าย กลายเป็นไฟท์ที่ถูกยกย่องว่าดุเดือดที่สุดในอาชีพของ ดิออนเท ไวเดอร์ ครั้งที่สอง กระสุนนัดสุดท้าย ออติสไม่เคยยอมแพ้ครับ เขากลับมาชกอีกครั้ง อายุก็เข้าใกล้ สี่สิบ แล้ว แต่สภาพร่างกายยังคมเหมือนเดิม ไฟท์รีแมตช์นี้เขาเดินเข้ากลางเวที คุมเกม ทำคะแนนนำทุกยก จนกระทั่ง ไวเดอร์ใช้หมัดขวาตรง กระแทกเข้าที่คางแบบจุดเดียวจบ ออติสล้มลงราวกับต้นไม้ใหญ่โค่น แม้เขาจะพยายามลุก แต่ร่างกายไม่ทำงานอีกแล้ว นี่คือการสิ้นสุดแห่งความหวังแชมป์โลกของคิงคองแบบแท้จริง เหตุผลที่แท้จริงที่เขาไม่เคยหยุดชก นั่นก็เพื่อลูกสาว หลายคนถามทำไมผู้ชายอายุ สี่สิบ กว่า ยังยอมโดนชกอยู่บนเวที คำตอบมีแค่หนึ่งเดียว เขาชกเพื่อลูกสาว ลูกสาวของเขามีความพิการทางสมองครับ ต้องรักษาตลอดชีวิต และออติสเคยพูดไว้ว่า ผมต้องชก เพราะผมคือคนเดียวที่หาเงินได้ ผมจะไม่หยุดต่อให้ต้องล้มอีกกี่ครั้ง นี่คือน้ำเสียงของผู้เป็นพ่อที่รักลูกสาวสุดหัวใจครับ ทำทุกอย่างเพื่อเธอ สุดยอดจริงๆ หัวใจผู้ชายคนนี้ ร่างกายอาจแพ้ แต่จิตใจชนะเสมอ หลุยส์ คิงคอง ออติส อาจจะไม่มีวันได้เป็นแชมป์โลก อาจจะไม่มีวันมีชื่อเสียงเท่า ดิออนเท ไวเดอร์ ไทสัน ฟิวรี่ หรือ โอเล็กซานเดอร์ อูซิก แต่เขาคือหนึ่งในนักมวยที่โลกยอมรับว่า Strongest without a belt ชายที่อันตรายที่สุด โดยไม่ต้องมีเข็มขัดใดๆพิสูจน์ และนี่คือเรื่องราวของนักสู้ที่สู้มากกว่าการต่อสู้บนเวทีครับ เขาสู้กับชีวิต และสู้เพื่อลูกสาวของเขา ถ้าเพื่อนๆชอบมวยเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้โคตรมวยสุดพลังขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ